ซีดีธรรมบรรยายชุด พุทธศาสนาในฐานะเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์ โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบห้า การพัฒนาวิทยาศาสตร์มองจากแง่มุมของพุทธศาสนาตอนที่หก บรรยายเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็ขอสรุปนะสรุปอีกทีเป็นหัวข้อสุดท้ายข้อที่หก เอามาบรรจบกับพุทธศาสนานิดหน่อย เอาอย่างนี้เลยก็เป็นด่วนหน่อยตอนนี้จะพูดแบบว่าเหมือนกับแทบจะอ่านเลย คือพุทธศาสนานั้นมองว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในธรรมชาติ ธรรมชาติของมนุษย์มีทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่จะต้องรู้เข้าใจและความรู้เข้าใจนั้นจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง พุทธศาสนายืนยันว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงสัจธรรมหรือเข้าถึงความจริงของธรรมชาติได้ และการเข้าถึงความจริงแท้นั้นจะมีความหมายเป็นการเข้าถึงอิสรภาพของมนุษย์เองด้วย และในการที่จะเข้าถึงอิสรภาพของมนุษย์นั้นก้าวแต่ละก้าวในการเข้าถึงความจริงนั้นก็คือการพัฒนาตนเองของมนุษย์ได้แก่การพัฒนาปัญญาเป็นต้น สถานะของมนุษย์ในจักรวาลนั้นชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรเป็นพันๆปีว่ามนุษย์เป็นสมาชิกส่วนตัวหนึ่งสมาชิกหนึ่ง อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเป็นไปตามหลักไตรลักษณ์มีอนิจจังไม่เที่ยงเป็นต้น และมนุษย์นั้นอยู่ในโลกซึ่งเป็นหน่วยย่อยภายในจักรวาลมากมายแสนโกฏจักรวาลใช้คำโบราณว่าอย่างนั้นไอ้คำว่าแสนโกฏจักรวาลนี่พูดกันมาไม่รู้นานเท่าไหร่ แล้วก็มนุษย์ปฏิบัติถูกต้องก็อยู่ได้สบายๆพอสมควร นะ ทีนี้ เรามาดูว่าในอารยธรรมตะวันตก มนุษย์นั้นมีโลกทัศน์ที่นำไปสู่แนวความคิด ที่ว่าจะต้องไขว่คว้าหา security ความมั่นคง คือจากโลกทัศน์ของเขาเนี่ยทำให้อารยธรรมตะวันตกเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้เสมอมาคือการไขว่คว้าหาความมั่นคง และการที่จะเป็นเจ้านาย dominate ธรรมชาติอันนี้เป็นความใฝ่ฟ้าในอารยธรรมตะวันตก แล้วก็ ในการทำอย่างนี้ก็ผูกตัวเกาะติดกับโลก เพื่อจะมีอำนาจครอบงำ ส่วนในทางพุทธศาสนานั้นมีโลกทัศน์ของการให้รู้เท่าทันความจริงตามที่มันเป็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง และปฏิบัติให้ถูกต้องต่อภาวะที่เป็นอนิจจังนั้น ดำรงตนอยู่ได้อย่างเป็นอิสระ อันนี้ต่างกันมาก ตอนนี้มีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเขียนบอกว่าคนในยุคต่อไปนี้ จะสอนลูกของตัวเองเนี่ยอย่าไปสอนเลยว่า ทำยังไงจะมี security แต่จะต้องสอนว่าทำไง จึงจะ handle uncertainty ได้ อันนี้สำคัญนะเลยบอล คนในยุคนี้จะมาถึงจุดนี้แล้ว อย่าไปสอนให้ลูกทำหาทางทำตัวให้มีความมั่นคง แต่ว่าทำไงจะให้ลูกฉลาดมีความสามารถที่จะจัดการกับความไม่แน่นอนทั้งหลาย นี่ต่างหากที่เยี่ยม แต่พุทธศาสนานี่สอนว่าความจริงพื้นฐานมันเป็นอย่างนั้น ใน อารยธรรมตะวันตกนี่มุ่งอย่างนี้อย่างเดียวเลยจะไขว่คว้าหาความมั่นคงจะดอมิเนตธรรมชาติ อยู่อย่างนี้ตลอดมาแล้วพัฒนามาอย่างนี้ ในตอนออกพุทธศาสนาบอกให้รู้ความจริงของธรรมชาติที่เป็นอนิจจัง และเราเป็นอิสระได้นะ อ้าวทีนี้ก็อ้าวเดี๋ยวจะพูดนานไปจะเที่ยงแล้วถ้าเที่ยงก็ยอมอดฉันไปเลยนะ แต่ที่จริงจะจบอยู่แล้วอีกไม่กี่คำแล้วนะ อ้าวข้อสรุปของวิทยาศาสตร์เป็นข้อสรุปใหญ่นะอาตมาสรุปให้อีกทีนะเพราะตอนนี้มันเป็นในตัว concept สำคัญสำคัญ concept สำคัญสำคัญหนึ่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามาเรื่อยเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยพัฒนามาเรื่อยในการที่จะเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ ภาพความจริงนั้นก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยแต่ก็ยังไม่เข้าถึงความจริงนั้นจนกระทั่งถึงจุดที่ยอมรับว่าไม่สามารถเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติได้อันนี้อันที่หนึ่งความจริง แต่ข้อที่สองรากฐานทางความคิดจิตใจซึ่งเป็นคุณค่าที่แฝงอยู่เบื้องหลังนั้นเป็นอันเดียวตลอดมาอันนะนี่สรุปสำคัญนะเดี๋ยวก่อนเนี่ยตกลงที่พูดมาก็สรุปอันนี้ด้วย ในแง่ความจริงภาพความจริงเปลี่ยนเรื่อยแต่คุณค่าอยู่เบื้องหลังอันเดียวตลอดมา ทีนี้ ก็ต้องพัฒนาโดยยอมรับปรับเปลี่ยนทั้งสองข้อนะต้องสองข้อนี้เป็นจุดเด่นที่จะต้องวิทยาศาสตร์จะต้องมาตกลงว่าจะเอายังไง การพัฒนาวิทยาศาสตร์ต่อไปจะสำเร็จอย่างไรอยู่ที่จัดการกับสองข้อนี้ นะ อ้าวทีนี้ต่อไป ก็ทีนี้มาดูลำดับความคิดนิดหน่อย บอกว่า วัฒนธรรมตามคำสอนของศาสนาตะวันตก บอกว่ามนุษย์ถูกสร้างให้เป็นนายเหนือธรรมชาติแต่อยู่ใต้อำนาจต้องเคารพบูชาเทพเจ้าอันนะมนุษย์นี่ถูกสร้างมาให้อยู่เหนือธรรมชาติแต่อยู่ใต้เทพเจ้า ทีนี้วิทยาศาสตร์ว่าไง วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าวิทยาศาสตร์นี่ก็จะให้มนุษย์เป็นนายเหนือธรรมชาติเหมือนกัน โดยพึ่งพาอาศัยอำนาจของเทคโนโลยีเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็เทพเจ้าของศาสนาตะวันตกนั้นเปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีคือก้อนของตะวันตก วิทยาศาสตร์จะให้มนุษย์เป็นนายธรรมชาติได้โดยพึ่งพาอาศัยอำนาจของเทคโนโลยี นี้ต่อไปศาสนาตะวันตกบอกว่ามนุษย์ต้องเคารพบูชาเทพเจ้า โดยอยู่ใต้อำนาจความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าเพื่อว่าตนจะได้ครอบครองความเป็นใหญ่เหนือธรรมชาติและก็เข้าถึงความสุขอันนี้จับให้ดีนะเลยมั้ง มนุษย์เคารพบูชาเทพเจ้าอยู่ใต้อำนาจของเทพเจ้าแล้วตัวก็ได้เป็นใหญ่เหนือธรรมชาติ แล้วก็เข้าถึงความสุข วิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามนุษย์จะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีโดยอาศัยอำนาจของเทคโนโลยีเพื่อตนจะได้ครองความเป็นใหญ่เหนือธรรมชาติเอาธรรมชาติมาใช้บำเรอความสุขนะอ้าวบำเรอความสุขเหมือนกันเข้าถึงความสุข ทีนี้มาพุทธศาสนา พุทธศาสนาบอกว่าไง พุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในธรรมชาติ สามารถมีความดีความงามประเสริฐจนเป็นที่เคารพบูชาของเทพเจ้าได้ อันนี้มีทัศนะไปคนละเรื่องเลย ทีนี้ก็ต่อไป ก็บอกว่า มนุษย์จะเป็นที่เคารพบูชาของเทพเจ้าได้ ก็ด้วยการพัฒนาตน พัฒนาปัญญาขึ้นมา และปัญญานั้นก็จะทำให้เกิดอิสรภาพ โดยเป็นอิสรภาพท่ามกลางธรรมชาติด้วย แล้วก็ เมื่อมาถึงเทคโนโลยีพุทธศาสนาก็จะตอบแบบนี้ มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติ มนุษย์สามารถ ใช้เทคโนโลยีอย่างมีความเป็นอิสระของตนได้คือไม่ต้องขึ้นต่อเทคโนโลยี และก็มนุษย์สามารถดำรงความเป็นอิสระโดยใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันคุณโทษของมันเพื่อตนจะได้อยู่ร่วมในธรรมชาติได้ดีมีความสุขในความเป็นอิสระท่ามกลางธรรมชาติ อันนี้ข้อสรุปในตอนนี้ก็คือว่ามนุษย์สามารถมีอิสรภาพได้โดยไม่ต้องไปครอบงำผู้อื่น อันนี้จุดสำคัญนะคือตะวันตกนั้นมองจุดว่า เรา ต้องอยู่ในความขาดอิสรภาพ อิสรภาพของเราคือการที่ต้องไปครอบงำมันนะต้องไปจัดการมีอำนาจเหนือมันแต่พุทธศาสนาบอกว่า เราสามารถมีอิสรภาพได้โดยไม่ต้องไปครอบงำผู้อื่นนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็ทัศนะนี้ก็โยงไปถึงความสุข คือความสุขในอารยธรรมตะวันตกจะต้องอาศัยสิ่งภายนอกมนุษย์จะต้องขึ้นต่อสิ่งอำนวยเอื้ออำนวยความสุขจากภายนอกมนุษย์บอกว่าไอ้พุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงความสุขโดยลำพังภายในตัวเอง เอาสิ่งที่มีภายนอกมาเป็นเครื่องประกอบเสริมความสุขเท่านั้น อันนี้จุดเนี่ยในด้านคุณค่านี่จะเป็นตัวที่ทำความแตกต่างหมดเลยในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และความรู้ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำความสุขให้เกิดขึ้นในภายในมีได้โดยลำพังตัวเองไอ้ของภายนอก เทคโนโลยีมาไม่เป็นไรมาเสริมความสุข แต่ถ้ามองแบบตะวันตกเราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าขาดเทคโนโลยี อ้าวทีนี้ ก็อารยธรรมตะวันตกโดยสรุปแล้วก็แล่นจากสุดโต่งหนึ่งไปสู่สุดโต่งหนึ่ง แต่อยู่ในแนวคิดอันเดียวกันคือปรารถนาอำนาจครอบงำธรรมชาตินั้นถึงเวลาที่จะต้องหาจุดพอดีแห่งทางสายกลาง ที่จะรู้จักความจริงทั้งของธรรมชาติภายนอกและธรรมชาติภายในของตนเองอย่างที่ว่าทั้งโลกวัตถุและโลกจิตใจ แล้วก็ทำให้ความรู้นั้นเป็นการพัฒนาตนเองที่จะนำไปสู่อิสรภาพ และให้มนุษย์เป็นอยู่ดีอย่างมีความสุขได้โดยที่ตนเองกับธรรมชาติมีความกลมกลืนและเกื้อกูลต่อกันนะอันนี้ ความสัมพันธ์กับธรรมชาติจะต้องเปลี่ยนไป นะโดยอยู่ร่วมกันได้ กลมกลืนและเกื้อกูลต่อกัน ที่ผ่านมาคือมนุษย์เนี่ยยังไม่มีความสามารถให้มันประสานเกื้อกูลแต่มันยังมีความเป็นปฏิปักษ์ เมื่อธรรมชาติมาบีบคั้นมนุษย์ มนุษย์ก็แย่ ทีนี้มนุษย์คิดตรงข้ามไปจัดการกับธรรมชาติแต่ทำไงตอนนี้เราคิดใหม่ว่าทำไงให้มนุษย์เนี่ยอยู่กับธรรมชาติได้แต่ว่าแทนที่จะปล่อยให้ธรรมชาติมาเบียดเบียนเนี่ยเราทำให้มันเกื้อกูลกันเสีย อันนี้คือเรื่องของการศึกษาและคุณค่าที่แท้ของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง ตกลงว่ามันมีสองด้านเรื่องตัวความรู้แล้วก็คุณค่าที่เกิดจากความรู้นั้น อาตมาก็พูดมามากมายเกินเวลาเยอะแยะแล้วตอนนี้ก็ เกินเวลาก็ขออนุโมทนาทุกท่านในที่ประชุมก็ขออนุโมทนาที่ได้กรุณารับฟังปาฐกถามาจนจบ และก็ขออวยชัยให้พรให้ทุกท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าในทางความรู้ในการพัฒนามนุษย์ของเรานี้ให้เข้าถึงอิสรภาพให้เกิดประโยชน์สุขที่แท้แก่สังคมและชีวิตของมนุษย์สืบไปตลอดชั่วกาลนิจนิรันดร์เทอญ